ไงเธอก็ไม่รักฉันเลย
แวน มานั่งนี่ดีกว่าค่ะมา โอ้ยไหวไหมเนี่ย
เออ
เป็นไงคะดีขึ้นหรือเปล่าคะ
ไม่รู้สิน้ำเนี่ยอ้วกจนจะหมดไส้หมดพุงแล้วเนี่ย เฮ้ยสงสัย แวนใกล้จะตายแล้วมั้งเนี่ย
นี่พูดอะไรอย่างนั้นนะคะ รีบกลับไปห้องตรวจดีกว่าค่ะจะได้รู้ว่าเป็นอะไรไป
แล้ว ผลตรวจของน้าเป็นไงบ้างคะ
น้ำยังไม่ได้เจอคุณหมอเลยค่ะก็มัวแต่เฝ้าแวนอยู่เนี่ย น้ำไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยทำไมแวนต้องเอาน้ำมาตรวจเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
กูแวนไม่อยากตรวจคนเดียวนี่น้ำทั้งตรวจอึตรวจฉี่ตรวจเลือดสารพัดจะตรวจอ่ะ ถ้าน้ำอยากให้แวนจะมาหาคุณหมอเนี่ย น้ำก็ต้องตรวจเป็นเพื่อนแวน รู้เปล่า ไม่งั้นแวนก็ไม่มาหรอกน้ำก็รู้อยู่แล้วว่า แวนเป็นโรคภูมิแพ้โรงพยาบาลแบบนี้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
คุณน้ำนวลคุณจิตติวัฒน์มาอยู่นี่เอง ผลการตรวจร่างกายออกแล้วนะคะ คุณหมอให้เชิญไปพบค่ะ
ขอโทษทีนะคะเผอิญว่าคุณจิตธิวัฒน์เขาอาเจียนเลยค่ะเลยพามาเข้าห้องน้ำ แล้วตกลงว่าคุณจิตธิวัฒน์เนี่ยอาหารเป็นพิษหรือเปล่าคะ
เปล่านี่คะ คุณจิติวัฒน์เนี่ยปกติทุกอย่างนะคะ
ปกติอะครับ ปกติผมจะอ้วกเอาอ้วกเอาอย่างนี้เลยเหรอครับโรงพยาบาล
ที่คุณอาเจียนน่ะสงสัยคุณจะแพ้ท้องแทนภรรยามั้งคะ ผลการตรวจปัสสาวะของคุณน้ำนวลออกแล้วนะคะ พบว่าตอนนี้คุณตั้งครรภ์แล้ว ยินดีด้วยนะคะ
ดิฉัน ท้องเหรอคะ
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
แวน นี่เรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้วอะค่ะ แวน คุณหมอบอกว่าให้น้ำดื่มนมแล้วก็กินไข่แดงเยอะๆลูกเราจะได้แข็งแรงอะค่ะ นี่แวนไม่ดีใจเหรอคะ ที่กำลังจะมีลูกกับน้ำ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกน้ำ แวนไม่คิดว่าเราจะมีลูกได้อะ คนอย่างแวนเนี่ยนะ จะเป็นพ่อคนนึกภาพไม่ออกเลยอะ
แต่ที่เราแต่งงานกัน เราก็ต้องคาดหวังที่จะมีลูกด้วยกันนี่คะ
ถ้าคนอื่นนะคงใช่ นี่แวนก็พยายามป้องกันแล้วนะน้ำ ไม่นึกว่าจะพลาดได้เลยอะ แวนอะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่อะนะ ถ้าเรามีลูกกันอะ ภาระทุกอย่างอะ ก็จะตกไปอยู่ที่น้ำคนเดียวอะ
นี่แวนรู้เรื่องแล้วเหรอคะ
น้ำคิดว่าแวนดูตัวเองไม่ออกเหรอ มันไม่เหมือนเดิมอะน้ำ แวนก็เลยไปจี้ถามคุณหมอ ก็เลยรู้ความจริงทุกอย่างมาหมดแล้วล่ะ <sighs> จริงๆแวนก็สงสัยตั้งแต่น้ำเลื่อนกำหนดงานแต่งงานแล้วล่ะ ตอนแรกก็แค่คุยๆกันอยู่ อยู่ดีๆน้ำก็ เลื่อนงานแต่งงานให้เร็วขึ้นจนแวนตั้งตัวแทบไม่ทันน่ะ ขอบคุณมากนะน้ำ ที่น้ำยอมเสียสละทุกอย่าง เพื่อดูแลแวน แวนเป็นห่วงน้ำมากรู้ไหมอะ ถ้าแวนเป็นอะไรไปอะ แวนอยากให้มีใครสักคนน่ะ มาดูแลน้ำดีกว่าต้องมาเป็นแม่ม่ายเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอะ
แวน นี่แวนกำลังจะบอกน้ำว่า แวนกลัวว่าน้ำจะเป็นแม่ม่ายลูกติดเหรอคะ หืม <laughs> แล้วถ้าเกิด แวนอยู่ได้ไปจนถึงแก่ นี่ไม่ได้โชคร้ายอย่างที่เรากลัวๆกันเนอะ เราก็อดมีลูกด้วยกันสิคะแวน เราอย่าทำ หรือไม่ทำอะไรเพราะความกลัวเลยนะคะแวน เชื่อน้ำนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วอนาคตก็จะดีเองค่ะ
แวนจะเชื่อน้ำนะ แวนคิดมากไปเองอ่ะ ขอโทษนะน้ำ แวนจะไม่คิดอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ
ค่ะ
ขอโทษนะน้ำ
อ้าวมากันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
แป๊บเดียวเองครับพี่
น่าจะให้เลขาโทรตามผมไปพบก็ได้ ไม่เห็นต้องมาด้วยตัวเองเลยนี่ครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกครับพี่ แวนกับน้ำนี่นะครับตั้งใจมาหาพี่เพียวโดยเฉพาะเลยนะครับ เรามีเรื่องสำคัญจะมาบอกพี่เพียวครับ
เรื่องอะไรเหรอครับ
น้ำเขาท้องแล้วครับพี่ ผมตั้งใจมาบอกพี่เพียวเป็นคนแรกเลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้พี่เพียวช่วยผมในวันนั้นเนี่ย ผมคงไม่รอดมาเป็นพ่อคนในวันนี้แน่ๆครับ
ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับคุณน้ำ ต่อไปคุณน้ำต้อง ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับ
ค่ะ พี่เพรียว
ตอนผมรู้เรื่องนะครับผมช็อกแทบหงายหลังเลยนะครับเพราะน้ำเนี่ยไม่มีอาการแพ้ท้องเวียนหัวเลยนะครับแต่ผมซะอีกนะครับโอ้โห อ้วกแทบตายเลย สงสัยจะแพ้ท้องแทนน้ำเขาอะครับ เนี่ยน้ำเขาก็ต้องทำงานหนักด้วยนะครับเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ แวนอยากท้องแทนน้ำซะอีกเนี่ย
แหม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  พอรู้ว่าลูกสาวฉันกำลังจะมีลูก ถึงกับซึมไปเลยนะ จริงๆอ่ะ นายน่าจะทำใจได้ตั้งนานแล้ว
นี่ ตกลงคุณเป็นนางฟ้าแน่หรือเปล่าเนี่ยฮะ ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่นเขาซะเรื่อยเลยนะ
นี่ แต่ยังไงฉันก็ต้องขอชื่นชมนายนะ ตั้งแต่ไปบวชมา นายดีขึ้นตั้งเยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ไม่โวยวายก็ต้องฟูมฟายไปแล้ว
ก็เป็นเพราะว่า หลวงลุงท่านสั่งสอนผมนะสิ ท่านสอนว่า ให้ดีใจ ที่ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข ผมก็พยายามทำนะ ถึงจะดีใจแบบแห้งๆ ยิ้มแย่ๆก็เถอะ
หากเป็นคนบนฟ้า ชะตาดลให้พบกัน หากสวรรค์มองเราอยู่
นี่ถึงคุณน้ำก็เลยซื้อมาฝากนะทำอะไรของแกอยู่วะนี่เพลียว
จะให้ และให้เธอได้เรียนรู้